แล้วครับผม วันนี้ เฉลยเสียงกลางคารมดีครับ เจิม เนียดใหม่ครับผมกรบนครับ ที่ได้มาจากเกียงดาวครับผม ลงดูตัวนะครับ ไอ้เก้าครับผม จัดแล้ว ดูตัวนะครับ ดูตัวนะครับ นกป่าคารมเสียงกลางครับผม คารมใจได้ครับ เนี่ยกำกูกำครับผม นี่เก้าครับ เราดูตัวนะครับผม
ให้อันเก่าเหมือนกัน
ครับมันกำเก้า มันกำ
นี่คู่ดีขนาดตัวนี้นะง่ายนะเนาะ
บอกมามันครับมันกำมา
เอามาตีตัวนี้คนตีตัวนี้โหด ฮะ มันย่อย
เอามัน
มันคู่ดีก็แล้วมันอันนี้ลำไป
งามมัน
มันเก็บไว้
ไอ้วันครูเนอะวันนี้นะได้วันครูเนอะ
หัวนะหัวไปอีก